มารีวิวบ้านนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูสภาพบ้านกันเลยค่ะ แต่อันนี้เราถ่ายข้างบ้านนะคะ หน้าบ้านไม่ไหวเลย เดี๋ยวกลับกล้องให้ค่ะ บ้านหลังต้นใหญ่ แต่ไม่มีคนทำความสะอาดบ้าน ไปค่ะ เดี๋ยวพาขึ้นไปบนบ้านกันนะคะ บ้านเพื่อนข้างบ้าน ไปค่ะ ไปกัน ให้ดูแต่ข้างบน ทุกคนนี่คือบ้าน ข้างบนของเรา หรือเรียกง่ายๆว่าบนบ้าน ทุกคนดูดิ วิวสวยมาก ตรงนั้นก็เห็นไหมอะบ้านสีส้มๆอ่ะ บ้านอีป้าข้างบ้านเองค่ะ ขี้เสือกมาก ตู้เก็บตุ๊กตา และบนบ้านค่ะ สวยๆเชื่อมไว้ก่อนแล้วค่ะ สวยๆค่ะ และมีเด็กน้อยแว้นรถนะคะ เด็กน้อยแว้นรถ <laughs> ดูดิทุกคนมันยังไม่รู้ตัว ยังไม่รู้ตัวค่ะ แว้นรถ เห็นคนที่นอนอยู่ตรงนั้นไหมคะทุกคน เขากำลังนอนเล่นโทรศัพท์อย่างไม่รู้ตัวนะคะ ดูค่ะเด็กแว้น เด็กแว้นข้างทาง แว้นไม่หยุดค่ะ และอันนั้นก็เป็นบ้านผู้ใหญ่บ้านเองค่ะ โชคดีจังเลย มี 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 มีญาติเป็นผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็นี่คือบรรยากาศบ้านของเราค่ะ ว้าว ตามนั้นคือ โอเค โอเค ไม่มีคนทำความสะอาดบ้าน เด็กอย่างฉันก็ไม่ทำค่ะ ฮ่า จ้างให้ก็ไม่ทำว่ะขี้เกียจมาก บ้านหลังตั้งใหญ่ แต่ว่าให้คนทำความสะอาดบ้านแค่คนเดียว ว้า